ไปหาอะไรเงี้ยไปปุ่นมองเลยพักกันคุบได้ล่ะ
เนี่ยมันคือไปไม่ผู้เดียวเนี่ยนั่งอยู่ครอบครัวอยู่เนี่ยแล้วคิดยากอยู่เนี่ย
เนี่ยแหละมึงอ่ะมึงอ่ะมึงโดนแท้ละ มึงถือทหารเนาะกูบ่ถือ
เราทหารเก่าไปเบิดกับพวกเราดอเนี่ยเขาไปแต่ว่ามันแพ้แล้วละแต่ว่า
ไปคุบแง่ให้มันได้ไป มันให้เด็กน้อยยิงยางกระติกเดี๋ยวนี้
เนาะ
เออ
ท่ากันจิ
ต่างคนต่างยิงกันเนี่ย
บ่แม่นดอกเฮ้ย ถ้าเขาสนับอันถ้าเขาจริงใจจะไปเขาให้ไปก็
โอ้ยยายสูบเมื่อไรเนี่ยแล้วจบ
เนี่ยแต่ใครเป็นแต่เด็กน้อย
อืม
ต้องให้อยาก
สิบห้าปีจะไปเป็นทหาร
ก็ยังว่าอันแปดสิบปีเก้าสิบปีก็ยังเอาไป เอาไปเบิดอ่ะ
ตายแล้วกู
อืม
เขาเขาส่งไปเป็นปุ๋ยชายแดนตัวนั้น
เออ
เป็นปุ้ยเหรอ
คิดว่าตัน
หัวหน้ามันแท้ๆนะยังหนีอยู่ประเทศอื่นเอา
แปดสิบปีน่ะถือปืนไหวบ่ปืนบ่แม่นเบาๆ
ผู้ปกครองแท้ๆปกครองประเทศยังหนีอยู่ประเทศอื่นน่ะ
อืม
ว่าหวยแบบที่เสา
ปืน
เรียกกูยิงมันตายกูเห็นแล้วเราไปยิงกันทีนั่นน่ะ
ตันไทย ปืน น้ำหนักประมาณห้าสิบหกสิบ
เฮ้ย มองเขาอยู่เนี่ยปุ๊บมัน
อืม แล้วคนอายุแปดสิบปีเก้าสิบ้ปีเนี่ย
โอ ยหัวลากแล่นเข้าไปเนาะเบิ่งลูกระเบิดได้พอเราก็ฝากไว้
เขมรกัมพูชาทำไมจึงกล้าเอาไปเป็นทหารได้
กองไว้จนว่าได้หนีทหารมาซื่อ
เออ
ทำไมต้องเอาคนอายุแปดสิบเก้าสิบปีไปเป็นทหาร
โอ้ยใหญ่ทำ เฮียนเขานี่ล่ะ ลูกระเบิดนั่นน่ะผู้
คือว่าเขาไม่มีเขาไม่มีพลเรือนแล้ว
คันไปทิพย์นั่นกับเมียตายเบิดนั่นน่ะ
ทหารตายหมดแล้ว ส่งกลิ่นเน่าเหม็นทั่วประเทศ
เอามากวนเขาก็เห็นยังล่ะ
อืมเขาก็ยิงแหละ
มากวนทำไมนั่นแหละ กันกวนก็ยิ่งแล้ว
ไทยมีอาวุธประสิทธิภาพเหนือกว่าเขมรครับ
ว้ายมันก็ไรกลัวรถแล้ว
อืม
แล้วไหลตายหรอ
เหนือกว่าเยอะมาก
เดี๋ยวโทรแรกไปทำบา
อย่าเอาอย่าเอามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับอืม เพราะประเทศไทยเนี่ยพร้อมจะสู้ทั้งประเทศ
ว้าย แล้วกลับว่าเป็นเรื่องของผู้ใดพวก
อืม ที่เราเมายามูนี่ก็ที่ไปเบิด ไม่กลัว
เขาก็ให้ไปเนี่ย
ไปเนี่ยเขาไม่ให้ไปกันลักไปเนาะ
ลอยไปน้ำกัน
เออ
ลอยไปน้ำกดดิ แล้วเขาได้ไปแน่นอนแหละเบิ่งแล้ว กันบ่บ่หยุดไป
เวหาของประเทศไทยยังไม่จู่โจมนะครับ
คิดว่าเขาได้ไปแน่นอน ผู้เสียก่อน
ถ้าเวหาประเทศไทยขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็เรียบพุทธ
ว้าย
อืม
ตัวเด็กน้อยไว้เนี่ยเนาะ
อ่าถ้าเวหาประเทศไทยขึ้นบนท้องฟ้านี่คือจบนะครับ
ตัวสงสารนั่นเด็กน้อย เข้าเลยเนี่ย
ประชาชนก็ต้องการอยากให้จบ
เขมร เขมรนั่งสั้นจนว่า ข้างกระต่ายสั้นปัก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 มันยัน
คือ
แล้วก็คือว่าอพยพมันหนี
ประชาชนเนี่ยอยากให้จบ
มันยัน
ประชาชนส่วนมากคือว่าต้องการถล่มให้ราบคาบไปเลยให้จบ
มันบ่ได้เด็กน้อยได้เฮ้ยเด็กน้อยลูกหลานแบบว่า
หมอเขาว่า
ของคนก็คือของเขานี่แหละ
ประเทศไทยไม่ถล่มประชาพลเมืองของเขา
เออแต่เขาเรายิงเขาเนี่ย
ถล่มฐานทัพของเขมร
ลูกเราเราลูกเราก็ตายคือกันแบบ
ประเทศไทยมีสัจธรรมจะไม่ยิงปืนเข้าไปในเขตชุมชน
แต่ว่าเขา ตัวลูกหลานเขาคือกัน ไม่ แต่ร้องไว้นั่นหนี
ประเทศไทยจะไม่ยิงปืนเข้าไปในเขตชุมชน
ลูกหลานเขาก็เปียง สิบ่ได้เออะไรแน่เลยแบบนี้วะ
อ่า ประเทศไทยจะยิงแค่จู่โจมกองทัพ
เออแค่แค่แค่ปกครองไว้ซื่อ
อ่า
ปกครองไว้
ถูกต้อง
ใครมาเว้ย
จะไม่ยิงจะไม่ยิง
ใครมาเว้ย
จะไม่ยิงมั่วแต่ประเทศเขมรเขายิงมั่วเขายิงถล่มพลเรือนของประชาชนไทย
เออ
มันอยากให้เขาตายหมด